<coughs> ไงก็ขอบคุณแล้วกันนะคะขอบคุณด้วย รู้แหละเก่งนั่นแหละ ฉันรู้แหละเออไม่ใช่ใครหรอกเก่งนั่นแหละเออ เดี๋ยวหน้ามั่งดีกว่าทดสอบของจำ ระวังฉันจำไม่ได้ตลอดเลยนะ ทำมั่งไม่ได้อ่ะเออรู้ อ่ะขอบคุณเก่งด้วยที่ต่อ VP นะจ๊ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะส่งเสื้อไปให้รายการ รอรับด้วยล่ะ รอรับหน้าบ้านด้วยนะ ไม่รอรับไม่ได้นะเว้ยเดี๋ยวต้องไปเอาที่ไปรษณีย์นะ จ้ะ ขอบคุณสำหรับ VP ที่ต่อนะ ยังเก็บเธอไว้ในใจ แม้เธอจะจากไป ยังเก็บเธอไว้ในกายทุกวันไม่จางหายยังรอเธอทุกเวลาแม้เธอไม่กลับมายังคอยเธอทุกนาทีคล้ายเป็นคนบ้า และแม้สมอง จะบอกให้ฉันลืมแต่เหมือนว่าใจฉัน ไม่อาจฝืนลองไม่ได้ครับสีเทา มันอยากจะ ลืมทุกสิ่ง แต่ กลับจำ ทุกอย่าง อยากจะหนี เธอไป ให้ไกล ห่างแต่ยิ่งหนีเท่าไรก็ ยิ่งไป ไม่พ้นสักที วันนี้เหมือนเหนื่อยๆเลย สองสามวันนี้เหนื่อยค่ะ ไม่ค่อยจะดี ยังเก็บเธอไว้ในใจ แม้เธอจะรักใครยังเก็บเธอไว้ในกายจะเนิ่นนานสักเพียงไหน ยังรอเธอทุกเวลาแม้เธอไม่กลับมายังคอยเธอทุกนาทีคล้ายดังคนบ้า และแม้สมองจะบอกให้ฉันลืมแต่เหมือนว่าใจฉัน ไม่อาจฝืน มันอยากจะ ลืมทุกสิ่ง แต่กลับจำทุกอย่าง อยากจะหนี เธอไป ให้ไกล ทางแต่ยิ่งหนีเท่าไรก็ยิ่งไปไม่พ้นสักที รู้ต้องทำอย่างไร ยังรักแค่เธอยังรอแค่เธอยังคิดถึงอยู่เสมอจะลบเธอไปจากใจ ไม่รู้ต้องทำอย่างไร ฉันยอมแพ้ฉันอ่อนแอและแม้ฉัน อยากจะ ลืม ทุกสิ่งกบเหรอ แต่กลับจำทุกอย่าง อยากจะหนีเธอไปให้ไกล ห่างแต่ ยิ่งหนีเท่าไรก็ ยิ่งไปไม่พ้น สัก ที ทำไมต้องกดผิดอ่ะ อดจุ๊บ อะไร ขอบคุณโจ้ขอบคุณเก่งขอบคุณป๊อปด้วยสำหรับ <coughs> ลูกอมอ่ะโดนเขากบหมดเลยอ่ะ ไม่เป็นไรเรายังปิดทองหลังพระ ยังไงแอมก็เห็น <laughs> ฟิน เออ กัดหมอนแป๊บ โอ้ ขอเพลงจูบลาวนี่เราเคยเล่นให้ป๊อปปะ คนหรืออะไรกัดหมอน <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณของขวัญด้วย จูบลา จูบลา ของซิวเหรอ เป็นนักร้องหรือเห็นร้องเพราะจัง อยู่ปีหนึ่งค่ะใช่อยู่ปีหนึ่งกำลังศึกษาอยู่ ใช่ค่ะเป็นนักร้องอยู่ สาธุนะปีหนึ่ง เนี่ยชอบพูดให้เขาไขว้เขว โอเค ก็นึกว่า26โอเคค่ะ แล้วแต่จะคิดเลยค่ะว่าอายุเท่าไหร่นะคะนั่นแหละ เราไม่ว่ากันเรื่องอายุ1 ปีเมื่อ5 ปีที่แล้วโถพี่ไนท์ ทำมาเป็นพูดน้องอายุเท่าไหร่ ความทรงจำครั้งสุดท้ายของใครอ่ะ พีทช่วยหัวใจสองดิ ดิพีท เขาขออยู่เนี่ยแฟนขอร้องอยู่เนี่ย ไม่ต้องเลย เอ้านี่ไงนี่พี่ไนท์ช่วยแล้วหนึ่งดวงสองดวงเห็นปะ เห็นไหมเห็นไหมเอาสิเนี่ยเก่งก็เขาเก่ง เอาเลยป๊อปมีคนช่วยแล้วไม่ต้องไปงอพีทหรอกเชื่อแอม นี้แหละ ธรรมดาขี้งอน พีทขี้งอน สิบหัวใจทำอะไรอ่ะ อยากให้ทำอะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกันดิ ขอจุ๊บได้ คิ คิโยมิไหม ร้องเพลงก่อนโอเค ดีดีควิควิควิ งั้นโจ้ต้องส่งเองนะ <laughs> เพราะต๊อบจะเอาจุ๊บ เดี๋ยวนะ ขอคีคี อันนี้นะ จับมือเธอเอาไว้ข้างกา จบลากันเป็นครั้งสุดท้าย เสียดายกับรักเราที่ไม่เป็นเหมือนฝัน ด้วยเหตุผลที่สองเราต่างกันมากมายคนอย่างฉันก็ทำได้แค่นี้ ไม่ว่าจะนานนานเท่าไร หมดทั้งหัวใจ ยังคงมีเธอที่งดงามไม่ว่าจะเมื่อไรก็ตามที่เธออ้างว้างอย่างน้อยก็ยังมี คนหนึ่งที่เหมือนเดิม ปล่อยมือเธอให้เดินจากไป เก็บน้ำตาเอาไว้ไม่ไหว เสียใจกับรักเราที่ไม่เป็นเหมือนฝัน ด้วยเหตุผลที่สองเราต่างกันมากมาย คนอย่างฉันก็ทำได้แค่นี้ ไม่ว่าจะนานนานเท่าไร หมดทั้งหัวใจ ยังคงมีเธอที่งดงามไม่ว่าจะเมื่อไร ก็ตามที่เธออ้างว้างอย่างน้อยเธอก็ยังมีฉันคนที่ <laughs> ทำไมร้องผิดวะ เมื่อเราไกลห่างกันฝากให้เธอดูแลตัวเองดีๆฝากดูแลใจดวงนี้ แทนฉัน ด้วยเหตุผลที่สองเราต่างกันมากมาย คนอย่างฉันก็ทำได้แค่นี้ ลง4 ทุ่มค่ะ ไม่ว่าจะนานนานเท่าไร หมดทั้งหัวใจ ยังคงมีเธอที่งดงามไม่ว่าจะเมื่อไร ก็ตามที่เธออ้างว้าง อย่างน้อยเธอก็ ยังมีฉันคนที่รักเธอ
จบแบบแปลกๆขอโทษสวัสดีนัดด้วย <coughs> นัดสนหัวแดงเปล่า นัดอยากเป็นคนสำคัญไม่ใช่หรอ <laughs> น้องอ๋อของใครอ่ะขอบคุณตับด้วยสำหรับหัวใจสิบดวงขอบคุณค่ะ พี่มีแฟนยังคะโสดกระปิดกระปอย นั่น ไม่รู้ว่าเห็นนัดชอบไปชอบแบบเห็นนัดอยู่ห้องนู้นแล้วนัดหัวแดงนัดดูมีความสุขดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบว่า อยากถามนัดว่า นัดอยากได้หัวแดงห้องนี้ไหม แค่นั้นเองไม่มีอะไรเลย แค่นั้นเองไม่ได้แบบว่า Ammy ตัวใหญ่จังค่ะ รูปร่างบึกบึนค่ะ ใส่ผิดโอเคขอบคุณโจโจด้วยขอบคุณตอบนะคะมาพร้อมยังขอบคุณที่ส่งหัวใจมา10ดวงนะโอเคจุ๊บนี้ให้ตอบนะ1 2 3 ปากดำเลย เดี๋ยวทาลิปสติกก่อนก็ได้นะ ปากดำเลยนี่คือแบบ นัดไม่ได้กระทบใครใช่ปะ อ๋อเออนี่ <coughs> ต๊อบเมื่อกี้ไปไหนมา กล้องอ่ะเมื่อกี้กล้องไปไหนมา จุ๊บนี้ของซูที่ร้านไม่ได้ใช่ปะตรงข้ามเออว่าป่า กล้องไปข้างนอกมาเหรอ เต็มนะ ป่าครับ อย่าฆ่าผมเลย เอาเป็นว่า <laughs> เอาเป็นว่าไม่รู้เคลียร์กันเอง มีโปร ป้อนถั่วไหมแอม ขอบคุณออฟค่ะ ป้อนถั่วเหรอ เราจะป้อนยังไงอะ เราทำไม่เป็นอะแบบนั้นอะ ไอพี่ต๊อบพี่ต๊อบอาปากค่ะพี่ต๊อบเหมือนไปอยู่ในเหตุการณ์ยังไงก็ไม่รู้อะ เห็นภาพเลย <coughs> ตีไปไหนอะ ตีไปไหนอ๋อถั่วไม่ใช่ถั่วไม่ใช่ต๊อบเหรอตีเหรออ๋อน้องเมย์น้องเมย์ โยนขี้อีกแล้วต๊อบไม่อยู่นี่โยนขี้ให้เพื่อนเลย <coughs> อ่ะอยากฟังเพลงอะไรไหมคะ อยากฟังเพลงอะไรอีก ท่านอื่นที่เข้ามาฟังขอเพลงได้นะคะ เพลงเราล่ะ เพลงของโจ้เหรอ เพลงของโจ้ความทรงจำไม่ใช่เพลงของโจ้เพลงอะไรอะ อะไรอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ถ้าจำไม่ผิด อะไร
อะไรก็ขายง่าย ถ้าเป็น
เซเว่น เซเว่นซีนเพลงอะไรอ่ะ รอฟังคำนั้น ถามตรงๆ ถามตรงๆเล่นได้เปล่าอะ แค่เพลงชื่อเพลงก็ไม่น่าจะคุ้นแล้วอะ เขาขอรอฟังคำนั้น ร้องไงวะ ไม่เคยและไม่สนใจ ไม่ได้อ่ะ ดูหน้าเราดิ ขอเพลงไม่ดูเลยอ่ะ <coughs> เพลงต่อไปพี่จะขอ เพลงอะไรดีคะเก่งขอเพลงอะไรไหม ขอบคุณปักกี้ด้วยนะคะขอบคุณด้วย สำหรับของขวัญเนาะ ยัง รัก คอยดูวันต่อไปมีคนขออีกร้องได้ อันนี้คือเพลงใหม่ใช่ปะ สิ่งเพลงใหม่ใช่ปะ สวัสดีค่ะปิ้น พี่ศัลยกรรมอะไรบ้างครับ อ๋อ ทำทุกอย่างอะค่ะเท่าที่จะทำได้ ขาดุน ทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ค่ะ ทำทุกอย่างเท่าที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะสวยได้ประมาณนี้ ขอเพลงรักใครไม่ได้อีก ถ้าใครอยากฟังเพลงเนี่ย ถ้าไม่ใช่ VP อ่ะ ส่งไอ้นี่มาได้นะคะ เปลี่ยนกล่องเสียง เพลงนี้มันเป็นเพลงใหม่เหรอ ใหม่ล่าสุดเลยอ่ะ เสริมแก้มกับเหนียง ทำจมูก ทำคาง ทำตา ทำคิ้ว ทะเลสีดำ เออ น่ะ เห็นไหม มอสไม่ทำงานเลย เราก็ไม่รู้ว่ามันมีเพลงอะไรบ้าง เบื่อกันแล้วใช่ไหม จะไม่เฝ้าเราก็ได้นะ เราหาคนใหม่ก็ได้นะ ไม่ได้อ่ะ รอฟังคำนั้น เราขอโทษเราทำหน้าที่อย่างดี สากลไหนจ๊ะ <coughs> มาเลย 3 อันเลยพี่ไนท์มา หรือจะเอาลูกอม 20 อันนะ เฮ้ยเก่งอย่ารีบกบดี ขอบคุณกอบกอบกอบขอเพลงอะไรจ๊ะ เดี๋ยวอ่านไม่ทัน เจสเซตเตอร์สักเพลงได้ หาก่อนนะ ขอบคุณเก่งขอบคุณพี่ไนท์ด้วย ก๊อฟขอเพลงอะไรดีคะ <coughs> เพลง เจสเซตเตอร์ เจสเซตเตอร์ เพลงอะไรดีอะ ใบไม้ ใบไม้ของใครอะ อ๋อ ไม่ได้อะ 25 เราติดไว้ได้ปะวันหลังมาฟังได้ปะบางที <laughs> ขอเพลงมาเราก็ร้องให้ไม่ได้อะ เราเศร้านะจริงๆอะ ความทรงจำครั้งสุดท้ายร้องไม่ได้ เข้าใจมั้งสิสมพิษอ่ะ อยากเกิดเป็นคนหลายใจ เหมือนเคยร้องแล้วแป๊กปะ เพลงใบไม้อ่ะ เพลง งั้นเดี๋ยวรอให้ ก๊อฟนะคะขอเพลงใหม่เนาะ Ammy หูกลางอ๋ออันนี้ก็สัญญกรรมมาเหมือนกันค่ะ เขาบอกว่าคนหูกลางอายุยืน เราก็เลยไปทำให้มันหูกลาง ไม่ผิด เจสเตอร์เหรอ ของขวัญจิก อ๋อบ้าตายเนาะ แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราดูให้นะคะใจเย็นนะคะ ขอแกล้งรักครับ งั้นเอาเพลงของโจ้ก่อนนะคะถ้างั้นเสียของขวัญต้องรอแป๊บนึงนะคะ ของขวัญอันนั้นร้องไงไม่รู้อะ ถ้าร้องไม่ได้อีกอะถ้าร้องไม่ได้อีกอะกอบ
นั่งอยู่ตรงนี้ ข้างกายฉันก็มีเธออยู่ ก็ลองมาคิดดู เรานั้นโชคดีกว่าใคร เพราะมีเธอคนนี้ เป็นที่รักและฉันไม่ได้ฝันไป ขอให้ลมช่วยพัดพาหัวใจสองเราให้ลอยไป ในคืนนี้ Oh oh baby ฉันรักเธอเท่านั้น ใต้แสงจันทร์มีเพียงเราสอง นั่งมองแสงดาวที่พรั่งพราวบนฟ้าไกลไปด้วยกันเปรียบดังความ ฝันในเวลานี้ เมื่อฉันมีเธออยู่หน้าชิดใกล้ด้วยสายตาและสัมผัส ด้วยรักที่เรามีให้กัน โอ้ฉันจะจูบเธอ ไม่อาจจะฝืน ความสวยของเธอได้ baby ต้องยอมรับอีกสักที ว่าเราโชคดีกว่าใคร เพราะมีเธอคนนี้ เป็นที่รักและฉันไม่ได้ฝันใฝ่ ขอให้ลมช่วยพัดพาหัวใจสองเราให้ลอยไป ในคืนนี้ ว่า oh baby ฉันรักเธอเท่านั้น ใต้แสงจันทร์มีเพียงเราสอง นั่งมองแสงดาวที่พรางพราวบนฟ้า ไกลไปด้วยกันเปรียบดังความฝันในเวลานี้ เมื่อฉันมีเธออยู่หน้าชิดใกล้ด้วยสายตาและสัมผัสด้วยรักที่เรามีให้กัน โอ้ฉันจะจูบเธอ โอ้ฉันจะจูบ เธอ